รับเหมาเด้อ
ว่าจังไดว่าจังได
ผู้รับเหมาหายหนึ่งหมื่นหนึ่งขึ้นแล้ว
เอา คือว่าจังซั่น
จากแล้วเนี่ย ปล่อย
ปล่อยลูกน้องไว้
ที่ เออ
ฮะ
ปล่อยลูกน้องไว้เนี่ย
หายหนึ่งหมื่นหนึ่งขึ้นเลยไหม
เอา
จะประกาศหาแล้วนะ
คือว่าจังซั่นเนาะบัดนี้
ที่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเด้อ
ห่วย
ไม่บอกไปเลย ว่าได้
ได้แก
ผู้รับเหมาหาย
แกไปหางาน
โอ้
เพราะว่านี่จะถ่ายเสร็จแล้วถ่ายของตัว
ฮะ
ไอ้ดาบไม้เขาบอกว่า ผู้รับเหมาไปหางานเพราะว่าตรงนี้จะเสร็จแล้วเขาบอก
โอ้
เนี่ยเนี่ยเต็มไปมือคืออยู่
ผู้รับเหมาเสีย
เดี๋ยว เขาแบ่งไปลูกเขาเป็นทางมึงบอกโอ้ยคนเดียว
ตอนนี้เหลือแต่หยังก็ทีม subcontract บ่
ที่ทำกันแท็ก
โอ้
ผู้รับเหมาหายไหม เอา
โอ้ปล่อยไปยังไงลูกพี่เจ้าอ่ะ
เอา
ปล่อยไปยังไง
แกไปหางาน
ไปหางาน
ครับ
เอา
หางานเพิ่ม
โอ้
ยังวิ่งอู้วิ่งยินเนี่ย
เอางานตรงนี้มันจะเสร็จแล้วบ่
ครับเราขายอีกไป ประมาณอีกสองอาทิตย์
ส่วน
เสร็จแน่นอน
โอ้
โอ้บริษัทนี่มาทันนะ
หางานแน่นอนเลยว่ะ
ป้าด
บริษัทเนี่ย
คือ marketing ดีเว้ย โอ้โพดแล้ว
ไว้พอท่าที่โถเตียนหาที่บอส
อืม
เอากับตรงกันแบบ
ผู้รับเหมา มาตรฐานดีๆเนาะ
แต่หางาน
หางานไว้ล่วงหน้าเลยใช่ไหม
ใช่
ไปแต่ตอนใดก่อน
ไปแต่เมื่อคืน
ไป
ฮะตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย
<laughs> เมื่อวานแรกหมดแล้ว
เอา อื
จะได้ประกาศหาแล้วเนี่ยผู้รับ
ม อุตส่าห์ว่า
ผู้รับเหมาหาย
สิได้คุยงานต่อไปว่าสิให้เฮ็ดงาน
เออ
ใส่งานลงใส่งานต่อไปอีกซะเด้
โครงสร้างอีก
เพราะว่าโครงสร้างจังของเอ่อ โรงซ้อมน่ะเพิ่นจะขึ้นมื้ออื่นอีก
เออ
หากาได้โทสีอ่าทาสีโครงหลังคาอีกเด้
เดี๋ยว หาหกโมงแรงมือนี่บ่เห็นก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วจะได้ประกาศหาไปดิ
ปาดเอาก็ไปมิดไปมีแต่
ประมาณครับ
ฮะ
ไปหางานเลย
บ่แม่นตั้งแต่เฮ็ด YouTube มานี่มีแต่หม้องไปเด้
ก็มีส่วนที่เขาจะไป
เออ โอ้ ตั้งแต่เป็น YouTube นี่มาโพดแต่ว่า
เห็น
ไป
ว่าเดินสายว่ามันเอียงตัว
ไป
โอ้
จะได้ยืม อดีตของ <laughs> พวกใหญ่คนนี้
เออ
ให้เป็นภาพกัน
ใช่ล่ะ
เด็กไปเบิ่งกัน
อันนี้คือหยังนี่
เวที
ฮะ
ให้มันรุ่นเรา
กำลังสิว่าอยู่นี่อันนี้พากันเฮ็ดหยังนี่
นึงแล้วมันกินอะไร
ใช่ล่ะ
ลง
นี่ประมาณนี้เนาะ
นี่แหละประมาณนี้
วางเลย อืม
เกาะเลย
ครับ
โอ้ก่อนแล้วเหรอ
ฮะ
เขาแย่ไปแล้วเนาะ
ตองไว้
มันหนักป่ะงอป่ะ
ก็ไว้ก่อนนะครับไม่เป็นไร
ซุบเลยก็ได้ว่าเป็นหยังมันบ่หักดอก
ว่าเอาลองซุป ลูกไป
เออ
ปล่อยเลย
นั่นล่ะก็ปล่อยเลยว่าเป็นหยัง
ที่ได้ดึงไปไหนนี่
มันจะได้ดึงไปหน้าอีกอ่าบ้านหนึง เพราะว่าเพื่อรถเพื่อรถจอด
ข้างในครับเป็นขั้นเลยครับ
พูดแล้ว อันยาวกับอัน สามสาม
มันยาวกับยาวโต
แม่นคือเก่าตัวนี้กัน
เดี๋ยวพี่โต
วางเลยนั่นล่ะพอทุนพอแล้ว บ่ต้องให้มันล่นไปนะ อ่ะเอาเลย นี่ละซ้ำนี่ละเอาเลย อ่ะดึงมา
คนละสอง
พาออกครึ่งนึงก็ได้พาออกครึ่งนึงก่อนมันจังลากไง เอากากบาทออกครึ่งนึง มันจังพอดีคน
เล็กเลย
โอ้หัวหน้าใส่งาน
ไปหางานเพิ่ม
หางานเพิ่ม เสียเสียไปมือมือสีมือนึงแล้ววะที่
ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ป้าตัวบริษัทเที่ยงธรรมเนี่ยมาพูดตัว เหลือแต่อันยังก็เหลือแต่อัน ซับคอนแทคตั้งวางเจงบ่ โอ้ กันได้เบิ่งอันคลิปนี้แล้วอยู่แห่งหนตำบลใดก็ขึ้นมาเด้อ <laughs> หัวหน้าบ่ เที่ยงธรรม
มาที่นี่ครับ อ๋อจับขานะ
เขาขอบเลยลูกเขาขอบเลย ปลดไปปลดไปปลดไหมปลดออกไปครึ่งหนึงไหม
หมดแล้วครับ
ปลดแล้วเตี๋ยบัดนี้เขาขอบน้ำ เขาขอบได้โยนไปอยู่
ไปขอบ พี่อุ้มเธอไป
นั่นละพ่อตุ้นมา
พี่อุ้มจับ
เดี๋ยวช้าช้าช้าต่อสองมาสองมา มาอยู่มา เออ โอ้โหแม่นบ่ล่ะ โอ้โหโอ้ รอบพงพชนตัวนี้ เฮ้ย บ่แม่นตัวนี้
มานิดนึงลูก
เอาเอา
ที่อยู่ที่นั่นหรอนักเรียน
เอาปรับเลยบัดนี้ปรับใส่กันเลย โอเคแล้วทางนั้น มามาตัวแรกมาลูก ระวังระวังช้าๆ
ขาดคนละขา โยพี่ พี่ชินบอก
โอเคแล้วโอเคแล้ว ตับปรับเลยบัดนี้ปรับใส่ เอาตัวนี้เป็นเกณฑ์นะเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์
ที่ไปยืนแน่ไปยิน
ปุถุนปุถุนเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์ตัวแรกนี่โอเค ปรับตัวสองเลย
อีกวะ
โอเคพอแล้วลูกพอละพอละ
ตาตรงวะเนี่ย
อืม
โอ้เร่งเร่งเร่ง ตามมาแล้ว
อืม เอาเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับออกซ้ายไปก็ได้ครับ
ที่ดึงอีก
ซ้ายไปแล้ว
อีก อีก อีก
มาแล้วครับ
พอ เขานั่นดึงอีกเอาอีกห่า
เอาพี่น้อง
อีกครับ
ชื่อว่าเมื่อนี้นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อ การเตรียมความพร้อมเวทีครับนี่ เวที อีกหนึ่ง เวทีครับ ที่ จะเตรียมความพร้อมในการที่จะนะครับเฮ็ดเวทีใหญ่ สำหรับ คอนเสิร์ตหมอลำ เสียงสะออนครับพี่น้องเฮา อ่ะพี่น้อง พี่น้องจังมาติดตามนะครับสำหรับ โครงสร้างของเวทีในตัวนี้เราจะปรับในระดับใดหรือประมาณใดพี่น้อง นี่คือรูปแบบ นะครับ สำหรับเวทีเสียงสะออนของเราครับฉะนั้นแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในคลิปนี้ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับสู้กุศลนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมในคลิปนี้ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณและขอบคุณครับสวัสดีครับ